สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 นะครับ มื้อนี้ก็ นี่ครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ อ่ะ ไปใส่กันเลยครับ เริ่มไปนะครับ ความจริงแล้วนี่ เฮาก็รอให้ฝนตกก่อนนะ เฮาจั่งใส่ แต่ว่าของผมนี่มันเป็นอ้อยตอสองนะครับ ขนาดลำยังบ่ทันได้นะครับ ตอนนี้ก็ความสูงก็ท่วมหัวยื่นมือนะครับ ครับ หว่านไปเลยครับ ครับ มันสิมาหากินมันเองนะครับ เฟืองหลายครับ อ้อยปีนี้ก็บางนะครับ บ่หนา เพราะเป็นอ้อยตอครับ ขนาดลำก็บ่ทันใหญ่นะครับ เพราะว่าผมนี่ก็หว่านปุ๋ย เพื่อจะให้มันได้ขนาดลำดีขึ้นมานะครับ ปุ๋ยที่ใส่นี่ก็เป็นสูตรไอ้ 15 5 20 นะครับ ผมผสมกับยูเรียนิดนึงนะครับ หว่านไปเลยครับ ปล่อยมันลำหน่อยครับ คันเฮารออีกบ่กี่เดือนก็โรงงานเปิดนี่ก็ มันเป็นอ้อยใหม่ มันก็ใหญ่ทันอยู่ครับ อันนี้มันเป็นอ้อยตอนะครับ ตัวมันเป็นใหญ่ นี่เฮาก็บ่ได้ทำรุ่นเลยนะครับ คือทำอยู่นะ แต่ว่ามันร่องบ่อยากเข้านะครับ เนี่ย มันมีแต่เฟืองนะครับ ข้อดีของการมีเฟืองนี่ก็ มันบ่มีหญ้านะครับ ข้อดี ข้อเสียคือเฮาทำรุ่นบ่ได้นะครับ เฟืองหลายไถบ่เข้านะครับ หว่านไปเลยครับ เดี๋ยวมันกินของมันเองนะครับ หว่านไปเลยนะครับ เฮาปล่อยไว้โดน ฝนมามันก็บ่แม่นว่าใส่ปั๊บมันจะกินปั๊บนะครับ มันก็ใช้เวลาอยู่ครับ หว่านเลยครับ ครับ หว่านไป ครับ หว่านไป นี่ก็ปลายเดือนมิถุนาแล้วนะครับ จะเข้าหน้าฝนแล้ว ถ้าเป็นอ้อยใหม่เนี่ย ผมจะใส่ประมาณเดือน <coughs> กรกฎา สิงหานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอ้อยตอ ขนาดลำมันแบบเล็กนิดเดียวนะครับ ขนาดลำอ้อย เป็นอ้อยตอสองนะครับ ปีนี้ ตอนช่วงประมาณเดือนตุลานะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ไป ก็ถือว่างามบ่เนาะ ก็ถือว่างามอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็สู้อ้อยใหม่บ่ได้นะครับ ก็เบิ่งนะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ